เอาละฮะ วันนี้เรามาอยู่กับด่าน Nightmare เป็นด่านใต้ใต้น้ำเฮ้ย ไม่ใช่ ด่านท่อระบายน้ำ ระดับ Nightmare นะครับผม โอ้โห บอกเลยว่า หรรษา แล้วก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่ เป็นดาบใหญ่นะครับ แกนซอสนี่ไงโคตรเท่ โอ้โหโคตรถึกเลยระดับ Nightmare อือหือมันถึงมากถึงมาก มอนระดับ Nightmare นี่คือแบบโอ้โหโคตรถึก หนีไปไหนละเชฟอืมเชฟต้องโดนปรุงบ้างนะครับเชฟอะเชฟต้องโดนผมปรุงนะครับ ผมไม่ให้เชฟตีหรอก เชฟต้องโดนผมปรุง เพราะผมอะ ปรุงอร่อยมากแซ่บเวอร์ อะไรวะ ไม่เกี่ยวนะฮะ ไป เอ้ยหันหลังหันนู้นทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้เพื่อนไปชึบ นี่ฟันรัวไปทีนึง นี่หนักคาตานะไป โคตรเท่ดาบใหญ่ทั้งดาบคาตานะแล้วผมว่าดาบใหญ่นี่คือเหมาะกับสายแบบ เอ โอ อี มากเลยนะ มีทั้ง stun ทั้ง damage ที่ค่อนข้าง ซบสูตร กว่าคาตานะนะ จริงๆ คาตานะนี่คือรู้สึกว่าเหมาะกับเป้าหมายเดี่ยวมากกว่า จะค่อนข้างแรง เป็นพิเศษ อืม ค่อนข้างแรงเป็นพิเศษสำหรับเป้าหมายเดี่ยวนะ แต่ก็ เป็นหมู่ก็บางท่ามันก็โอเคครับ มันก็ใช้ได้โดยเฉพาะท่าสองกับท่าสามนะ ส่วนท่าแรกก็ และสถานการณ์ครับ ถ้ามีตัวระเบิดอยู่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่า ถ้ายิงลากเข้ามาใกล้อย่างนี้มันทำให้เราชิบหายได้เลยครับผม อ่ะ บอกเลยว่าอุ้ยโคตรมัน ไปทางนู้นทางนู้นเพื่อนทางนู้นเพื่อน เฮ้ยหลบ อืมฟันรัวไปทีนึงอืมไอหนูไอหนูเวนอืม เจอท่าสแลนหน่อยเป็นไงล่ะเฮ้ยมันหนีมันหนีไปไหนมันหนีไป วิ่ง mini boss เหรอ mini boss เหรอ mini boss เหรอ mini boss ก็ไม่กลัวเว้ยเออเอาเดียวดีวะก็เอาดีวะ อืมอืม อืมเรียบร้อย เข้ามาน้องเข้ามาน้องพี่ไม่เคยกลัว mini boss mini boss เหรอ mini boss เหรอ mini boss แล้วไงวะ mini boss แล้วไงวะอืมอืมคนเราเยอะกว่าเว้ย ฟันรัวๆนี่เป็นไงเฟี้ยวไหมล่ะพี่เฟี้ยวไหมล่ะน้อง เอาเพื่อนตายเหรอ โอ้ damage แม่งแบบ แรงจริงผมได้ระดับเราไม่เคยยอมใครครับผม เล่นกีฬาว่าโอ้ยเพื่อนเราตายไปแล้วคนนึง เปิดนั้นตีก่อน อืมอืมอืม ต้องยอมใช้แวมไพร์ก่อนนะนะไม่งั้นเดี๋ยวตายแล้วงานจะยุ่ง มันจะไม่ยุ่งมันจะไม่หนักที่เพื่อนนะดิเออ ถ้าไม่ใช้นะมันจะไม่หนักที่เพื่อนนะโอ้ยโดนระเบิดอีกแล้วไม่ชอบโดนระเบิดเลยโอ้ยโอ้ย อือหือทั้งตัวระเบิดทั้งเชฟเลยถ้ามีแบบจังหวะเชฟได้ตีแล้วโอ้โคตรลำบาก อืมฟันฟันตรงนี้เออ เออฟันรัวๆอืมมานี่ซะแล้วก็โดนอย่างนี้ไป ถ้าฟันตะแคงเฮ้ยถ้าฟันแนวนอนต่างหาก อืม อืมเรียบร้อย สมเป็นดาบพันนะครับ เราก็สตันเพิ่ม อืมอืมเรียบร้อยไป let's go หยอ ด่านท่อระบายน้ำนี้คือเราแบบต้องเอาชีวิตรอดจนถึงแบบสามนาทีคล้ายๆกับด่านแรกเลยนะครับด่านสคูลเอาชีวิตรอดแบบคล้ายๆด่านสคูลเลยนะครับผม คล้ายๆกันแต่แค่แบบอึ๊บ เพิ่มระดับความยากมาแล้วก็ monster มาก็ จะมี monster หมูหมูอะไรล่ะหนู ใหม่เข้ามานะครับเป็นแบบ ทำให้เราตาบอดนะครับคือแบบมันปิดตาเราไว้นะครับ ซึ่ง เป็นตัวค่อนข้างน่ารำคาญมากเพราะเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับ นั่นแหละคือข้อเสียสุดๆ อืม อืมอืมอืม สวยเพื่อน อืมมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วสวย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 ดันไปดันไป ปึ๊บ เดี๋ยวล่างให้เดี๋ยวล่างให้ เราก็ระเบิดพลังโอ้ยเนาะ โดนระเบิดด้านหลังนี่คือแบบโดนสตันอีก เพื่อนน่าจะไหวอยู่ตรงนู้น อืมมัน โอ้ยดาบใหญ่ให้สัตว์ ผมพูดจริงๆนะเขาทำแบบแอนิเมชันทั้ง เขาทำแอนิเมชันมาค่อนข้างดีมากเลยนะค่อนข้าง smooth ผมโคตรชอบ ทำมาดีจริง เนี่ยดูดิ ฟันเอฟเฟกต์ก็สวยสวยเออไม่ได้อวยนะแต่คือแบบมันมันดีในแบบที่ผมชอบนะเออ โอ้ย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 ซอมบี้ไอ้ซอมบี้เชฟ แถมด้วยเออแถม ไม่เกลียดเท่าไหร่แต่พร้อมใส่เดี่ยวกับมัน อืมอืม เอ้ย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 ผิดด้านผิดด้านเออ เหมือนท่าแต่ละท่านี่คือไม่นับด้วยนะครับหมายถึงแบบมันไม่แบบทับกันนะครับพวก skill อะไรพวกนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะบางเกมมันบางทีเราจะ เวลามันจะไม่เดินนะครับถ้าเราไม่ใช้อาวุธนั้นนะอืม ถือว่าค่อนข้างดีครับเกมนี้เวลาเราแบบเปลี่ยนอาวุธเวลาก็อาวุธที่เราไม่ได้เลือกใช้เนาะมันก็ยังดำเนินการที่แบบรี skill เรื่อยๆก็ถือว่าทำให้เรามี skill การใช้งานได้หลากหลายขึ้น แล้วก็มีโอกาสให้เราทำ combo ได้มากขึ้นไอ้ไอ้ห่ำเอ้ยโดนระเบิด นะ มา ถึงเวลาลุยเอาชีวิตรอด ย่อ อืมอืม ฟันรั่ว อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม โอ้เป้าหมายแบบเป้าหมายเดียวนี่คาตานะค่อนข้างเหมาะนะแต่ก็ถ้าเป้าหมายหมู่ดาบใหญ่ผมว่าเหมาะกว่านะครับ ทั้งการแบบตีแบบวงกว้างมากเลยนะดูดิ ตีค่อนข้างกว้างนะค่อนข้างดีค่อนข้างดี อืมสตันให้เพื่อนเล่น อืม ถือว่าเท่นะครับถือว่าเท่ถือว่าเท่ชอบเลยชอบเลย เดี๋ยวในอนาคตเราก็ต้องมาดูกันโอ้ยไหลไหลไหลตัวไหลตัวไหลเปิดบ้าง ชูดาบ เออปล่อยพลังออร่า เดี๋ยวไม่ล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกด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 อืมกดแล้วคิดว่าเท่นะเหรอวะอืม อืมเลย เออ เออเออเข้ามาดิวะก็เข้ามาดิบาสข้าเกลียดเจ้าชิบหายเลยเพราะว่า มันระเบิดเป็นวงกว้าง ค่อนข้างน่าเกลียดนะครับตัวมัน อืมโอเค อืมอืม เพราะฉะนั้นเปิดอันนี้ อืม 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 โอ้ยไม่เปิดว่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อืมฟันรัวๆ อืมอืมมาหาใกล้ๆเฮ้ย โหหนีโคตรไวหนีไวไปไหนล่ะ ตัวมันหนีไวมากเลยนะจริงๆ speed โคตรไวอืม อืม โอเค รับทราบเรื่องเรียบร้อย สวยเพื่อน อืมค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์อือหือ แล้วก็เสียหลังๆก็น่าจะตีช้ากว่าคาตานะครับผมนั่นแหละข้อเสีย แต่ข้อดีก็คือวงกว้างครับถือว่า อย่างน้อยมันก็ balance กันดีนะทั้งแบบ ดาบใหญ่ตีช้าอะไรอย่างงี้ก็โอเคครับผม ถือว่าอย่างน้อยก็แบบ ทำให้ลักษณะอาวุธมันดูหนักด้วยนะ ชอบชอบชอบ อุ้ยโดนตดอืมระเบิดพลังมาก่อนให้เล่นง่ายให้เล่นง่าย หมุนอืมอืมตีพื้นอีกทีนึง อืมฟันข้างอุ้ยโดนระเบิด มันจะตายเพราะระเบิดเนี่ยแหละมันมันจะไม่ตายเพราะอะไรเลย จริงๆนะเกมแบบเนี้ยไม่จะตายเพราะตัวระเบิดอะ ตัวไม่แบบน่ารำคาญอะพอๆกับบาสอะ แต่ตัวระเบิดมันน่ารำคาญกว่าถ้าแบบอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยโอ้โหโอ้โหโดนสตันรัวๆโอเค เหลือเวลาสี่วินะครับเราก็ชนะแล้วย่อย่อ เรียบร้อยครับ จบ แบบ นี้เลยแบบรวดเร็ว ก็ ถ้าชอบกันก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย